สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านมาดูแผงคอยล์ร้อนที่เป็นทองแดงและอลูมิเนียมนะครับ ในส่วนตัว LG ฝั่งซ้ายคือเป็นแผง คอยล์ร้อนที่เป็นทองแดงนะครับจะเป็นไหมเห็นไหมครับ จะเป็นท่อกลมและมีครีบระบายอากาศนะครับ ท่อกลมๆนะครับ เป็นท่อทองแดงนะครับตัวนี้ส่วนมากจะทนนะครับ ถ้ามีการรั่วซึมก็จะเชื่อมรั่วปิดได้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็หลายเป็น10 ปีนะแล้วส่วนเครื่องขวานี่ครับ เป็น LG นะครับ ที่เป็นแผงคอยล์ร้อนเป็นอลูมิเนียมนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นตัวสีเงินเงิน คีบก็จะเล็กๆครับเห็นไหมครับท่อจะเล็กๆนะครับเป็นแบนนะครับนี่นะครับ ถ้ามีอาการรั่วซึมนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนยกแผงนะครับ ซ่อมยากนะ หรือแทบจะเชื่อมปิดรั่วไม่ได้นะครับมาดูอาการของเครื่องนี้นะครับเครื่องนี้เป็น Samsung Inverter นะครับ ที่ช่างได้ทำการ ไปเช็คให้ลูกค้านะครับลูกค้าแจ้งว่าแอร์ ไม่เย็นนะครับและไปวัดดูใน โบดน้ำยาเหลือ อยู่ 50 psi นะครับ น้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยา R410 นะครับ เติมอยู่ประมาณ140 150 psi นะครับหายประมาณ100 psi นะครับ นี่คือจุดที่แอร์มีการรั่วซึมนะครับของแผงอลูมิเนียมนะครับ บางเครื่องก็จะมีการรั่วซึมหลายจุดนะครับ2จุด3จุด บางเครื่องก็ จุดเดียวแต่รูอาจจะใช้งานไปสักพักถ้าเราเติมน้ำยาใช้งานก็จะ รูที่มีการรั่วซึมก็จะขยายรูกว้างขึ้นนะครับ ก็แล้วแต่รูเล็กรูใหญ่ว่าน้ำยาจะอยู่ได้นานขนาดไหนนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ลูกค้าก็จะเลือกเติมน้ำยาใช้งานไปก่อนนะครับ แต่ในทางที่ดี ที่จะแนะนำก็ต้องเปลี่ยนแผง คอยล์ร้อนนะครับเป็นแผงทองแดงนะครับของตัวนี้นะครับ ก็จะได้ จบปัญหาเรื่องน้ำยาแอร์รั่วซึมนะครับของเคสนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ลูกค้านะครับบางทีบางลูกค้าบางท่านก็ยังไม่พร้อมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ